นี่เป็นภาคต้นของหนังสยองขวัญในตำนานครับที่ทำออกมาได้ครบรสแล้วก็จัดเต็มเรื่องของความสยองขวัญและความเดือดครับเป็นการนำมาปัดฝุ่นที่มีการเคารพต้นฉบับได้อย่างดีและต่อยอดเรื่องราวได้อย่างน่าสนใจและนี่คือรีวิวและพูดคุยสั้นๆกับ The First Omen ครับ
It's the mark of the devil.
It's not real. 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 What's not real? Who said that?
สำหรับ The Omen ครับเป็นหนังสยองขวัญขึ้นหิ้งอีกเรื่องหนึ่งที่ใครต่อหลายคนนะครับน่าจะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างหรือแม้กระทั่งอาจจะเคยได้ยินชื่อกันมาบ้างครับเป็นเรื่องราวว่าด้วยเด็กชายคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าเดเมียนที่เขาเนี่ยครับเป็นเสมือนลูกชายเป็นบุตรชายของซาตานที่จะนำความชั่วร้ายและภยันอันตรายมาสู่โลกมนุษย์นั่นเองครับด้วยความที่ภาคแรกเนี่ยครับภาค original เลยออกฉายเมื่อปี 1976ด้วยความสะพรึงในรูปแบบของความสดใหม่ในสมัยนั้นนะครับทำได้ดีงามพอๆกับ The Exorcist ที่ฉายก่อนหน้านี้ไม่นานจึงทำให้ The Omen เนี่ยครับ มีภาคต่อตามมาถึง 3 ภาคครับแล้วก็มีเวอร์ชันทีวีซีรีส์เวอร์ชันแยกต่างๆอีกมากมายครับรวมถึงเวอร์ชันที่ใครหลายคนน่าจะคุ้นตากันมากที่สุดนะครับที่เคยผ่านหูผ่านตากันบ้างต้องเคยดูกันมาบ้างเลยครับสำหรับภาครีเมคเมื่อปี 2006 นั่นเองครับเดเมียนครับแทบจะเป็น iconic หนึ่งหรือเป็นชื่อแรกๆใน list ถ้าใครพูดถึงเรื่องราวของเด็ก นรกหรือเรียกง่ายๆว่าเด็กเปรตแห่งวงการภาพยนตร์นะครับก็มักจะมีชื่อของเดเมียนติดขึ้นมาเป็น top list อันดับต้นๆเสมอครับแม้ในเรื่องของภาครีเมคเมื่อปี 2006 เนี่ยจะได้รับกระแสตอบรับที่ไม่ค่อยโอเคนักสักเท่าไหร่แต่กระแสพูดปากต่อปากครับรวมถึง The Omen ภาค 2006 เนี่ยฮะทำให้ คนที่ชื่นชอบหนังสยองขวัญหรือใครก็ตามครับที่อยากจะหาหนังสยองขวัญสักเรื่องหนึ่งดูมักจะมี The Omen ภาคเมื่อปี 2006 เนี่ยครับ แนะนำแล้วก็หยิบขึ้นมาดูเสมอฮะมาในปี 2024 ครับตำนานของเด็กซาตานเนี่ยครับถูกนำกลับมาปัดฝุ่นใหม่อีกครั้งฮะแต่คราวนี้ครับเป็นภาคต้นกำเนิดที่จะไปเล่าเรื่องราวจุดเริ่มต้นจุดแรกเริ่มของเดเมียนว่าเดเมียนกำเนิดขึ้นมาได้ยังไงซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากๆสำหรับคอหนังสยองขวัญที่เคยดู The Omen มาแล้ว ก็ตามนะครับเพราะว่าตรงจุดนี้แม้ว่าจะทำรีเมคกี่ภาคกี่ภาคกี่ภาคแต่ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ครับว่าแท้จริงแล้วเนี่ยครับเดเมียนเป็นใครกันแน่และ กำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร ตรงจุดนี้ฮะถือว่าน่าสนใจมาก ๆ จริง ๆ ครับ setting ของ The First Omen จะมีฉากหลังเป็นกรุงโรมในยุค 80 ครับ เมื่อซิสเตอร์มาร์กาเร็ตเนี่ยครับถูกย้ายจาก อเมริกามาพำนักยังโบสถ์แห่งหนึ่งที่เป็นสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าด้วย และเธอเนี่ยครับก็ไปพบกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าคาริต้า แล้วยิ่งเธอเข้าใกล้เด็กผู้หญิงคนนี้มากเท่าไหร่ครับ จะมีเหตุการณ์สยองขวัญเกิดขึ้นตามมาเรื่อยๆ และทวีคูณหนักขึ้นเรื่อยๆ รวมถึงการปรากฏตัวของบาทหลวงเบรแนนครับที่มาเตือนเธอเกี่ยวกับลัทธิประหลาดที่ถูกแฝงตัวอยู่ในโบสถ์แห่งนี้ครับ ยิ่งเธอเข้าไปสืบเรื่องราวพัวพันกับเรื่องราวมากเท่าไหร่ เธอยิ่งเข้าไปข้องเกี่ยวกับจุดกำเนิดของมารร้ายมากเท่านั้นครับ นี่ก็เป็นพล็อตเรื่องคร่าวๆที่จะไม่สปอยมากเกินไปนะครับหากใครยังไม่ดูนะฮะแต่ถ้าใครดูแล้วเนี่ยครับอยากจะเมาส์มอยกันนะครับหลังจากนี้ครับผมจะจัดเต็มในด้านของเนื้อหาภายในเรื่องนะฮะรวมถึงถ้าคำถามที่ว่าถ้าสมมติว่าไม่เคยดู The Omen มาก่อนสามารถดู The First Omen ได้ไหม ผมบอกว่าได้ครับ จริงๆ หนังเรื่องนี้มีความเป็นตัวเองสูงมากครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องรู้เรื่องราว หรือรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเดเมียนหรือเรื่องราวเกี่ยวกับ The Omen ในเวอร์ชันก่อนในภาคก่อนๆมาก่อนเลย ก็ยังดูรู้เรื่องครับ แล้วผมกล้าพูดเลยว่าถ้าคุณดูเนี่ย ถ้าคุณดู The First Omen จบแล้วเนี่ย คุณแทบจะรีบไปหา The Omen มาเปิดดูต่อทันทีเลยฮะ ประเด็นที่น่าพูดถึงก่อนเลยเป็นอันดับแรกนะครับ นี่คือหนังที่ว่าด้วยซิสเตอร์คนหนึ่ง setting เรื่องเกิดที่อิตาลีครับพัวพันกับลัทธิประหลาดที่จะโยงใยไปเกี่ยวกับข้องกับการให้กำเนิดอะไรก็ตามครับ ที่จะมีความเชื่อโยงใยไปเกี่ยวกับการศรัทธาในเรื่องของศาสนาครับ มันดันไปคล้ายกับ หนังที่ เพิ่งเข้าฉายก่อนหน้านี้ไม่นานนักอย่างเรื่อง Immaculate ฮะมันมีวัตถุดิบแล้วก็ มีอะไรหลายอย่างที่คลับคล้ายคลับคลากันมากครับราวกับว่าคนเขียนบท The First Omen เนี่ยครับแอบไปอ่านบท Immaculate แล้วก็ แอบดัดแปลงเพิ่มเนื้อเรื่องเพิ่มชั้นเชิงอะไรของตัวเองลงไปออกมาเป็น The First Omen ซะอย่างนั้นครับ ผมชอบ Immaculate ครับ แล้วก็ผมชอบ The First Omen ด้วย มันก็เลยรู้สึกเสียดายอะไรนิดๆหน่อยๆของทั้งสองเรื่องที่มันรู้สึกยังขาดหายไป เช่น ผมรู้สึกว่า Immaculate สั้นไปนิดนึง แล้วผมก็รู้สึกว่า The First Omen เว่นเวิร์ดมากจนเกินไป มันก็เลยเป็นอะไรที่รู้สึกว่าถ้าจับสองเรื่องมายำรวมกันนะครับ ถ้าซิดนีย์สวีนีย์อยากเล่น Immaculate ทำไมไม่ลองไปคุยกับคนเขียนบท The First Omen ดูล่ะอะไรประมาณนี้จะได้รวบเป็นเรื่องเดียวกันไปครับซิดนีย์ก็จะได้เล่นบทนี้ด้วย แล้วก็ The First Omen ก็จะได้พลังดาราเข้ามาด้วยอะไรประมาณนี้ครับ แต่ผมอยากให้ตัดไปก่อน คือมันเป็นประเด็นที่จริงๆผมไม่อยากพูดถึงนะครับ แต่มันคล้ายจนต้องพูดจริงๆ ถ้าใครไปดู Immaculate มาแล้ว แล้วมาดู The First Omen นะครับ มันจะต้องคิดเหมือนผมอะ แต่นี่คือรีวิว The First Omen ครับ ผมจะพยายามไม่ไปพูดถึง Immaculate มากนักครับ โอเคครับ ไปกันต่อ การเล่าเรื่องของ The First Omen ครับสำหรับผมคิดว่ามันยังมีปัญหาอยู่บ้างในเรื่องของการจับจังหวะของหนังนะครับ ผมรู้สึกว่าช่วงแรกเนี่ยครับมันเป็นการปูเรื่องที่ค่อนข้างเว่นเวอร์แล้วก็ยาวเกินไปรวมถึงการใส่ปริศนาที่แทบจะไม่บอกอะไรคนดูเลยครับ ถูกยัดใส่เข้ามา ยัดใส่เข้ามา ยัดใส่เข้ามา ยัดชุดข้อมูลยุด ปริศนาโยนมาใส่คนดูในช่วงแรก จนจะต้องแบบเอ๊ะไอ้นั่นยังไงนะไอ้นี่มันคืออะไรนะอะไรยังไงนะ พอไปถึงกลางเรื่องครับ หนังเริ่มเร่งจังหวะขึ้นมาบ้าง และในขณะที่กำลังเร่งจังหวะขึ้นมาบ้างครับ ในขณะที่คนดูพร้อมจะไปต่อแล้ว กราฟอารมณ์ของหนังก็รู้สึกผ่อนลงมา ผ่อนลงมาเสร็จก็เร่งขึ้นไปอีก แล้วก็ผ่อนอีก แล้วก็เร่งขึ้นมาอีก จนทำให้บางทีรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะนี่มันไคลแม็กซ์ยังนะ เอ๊ะไอ้นี่ใช่ไคลแม็กซ์หรือเปล่าวะ เอาไอ้นี่ไคลแม็กซ์เหรออ้าวแล้วจะจบได้ยังอ่ะจบแล้วเหรอ จบหรือยังวะ เอ้ามีต่ออีกอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนสิ่งที่ผมประทับใจมากๆ ประทับใจที่สุดแล้วก็ love มากๆของหนังเรื่องนี้ครับ นั่นก็คือฉากสยองขวัญ ถ้าใครเป็นคอหนังสยองขวัญเนี่ยครับ หนังเรื่องนี้เป็นอะไรที่ผมกล้าพูดได้เลยว่านี่คือคุณสมบัติของหนังสยองขวัญที่ดีครับ เพราะว่าฉากสยองขวัญในเรื่องนี้ครับ ในหลายต่อหลายฉากถูก create มาได้ดีมาก แล้วก็ ผมบอกเลยว่าแม่งต้องเป็นภาพจำอ่ะ คุณต้องมีหลอนติดตากลับไปบ้านมั่งอ่ะ มีหลายฉากที่ต้องอุทานว่าแบบโห oh shit นะครับแบบโอ้โห คุณกล้าทำฉากนี้ขึ้นมาได้ไง แบบเห็นฉากอะไรแบบนี้ ได้ยังไงครับในจังหวะที่ควรจะเร่งเร้าหนังก็ทำได้ดีครับ และในจังหวะที่ผ่อนเบาเพื่อให้ความหลอนทำงานเนี่ยก็ทำได้ดีด้วย มีทั้งซีนที่ถูกสร้างมาเพื่อเคารพต้นฉบับได้ดีมากๆครับ แล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นครับ ยังทะเยอทะยานขึ้นไปอีกขั้น อย่างซีนคลาสสิกเลยครับที่เราเห็นกันในตัวอย่างอย่างซีน ทั้งหมดที่เพื่อเธออะไรอย่างเงี้ย เราเห็นกันในตัวอย่างแล้วก็จริงครับ แต่ว่าในหนังจริงสถานการณ์ในหนังจริงนะครับ มันก็ยังทำออกมาได้ดีมากๆ และทำงานกับคนที่ชื่นชอบ The Omen ด้วย ชื่นชอบหนังสยองขวัญด้วยได้อย่างสะพรึงมากๆฮะส่วนจังหวะที่ควรจะหลอนเนี่ยครับก็มีฉากที่เล่นกับความมืดได้เสียวสันหลังดีเหมือนกันครับ แม้การดำเนินเนื้อเรื่องครับในช่วงแรกจะค่อนข้างยืดยาวจนน่าเบื่อไปสักนิดนึงครับ แต่พอขมวดเข้ามาสู่ยังจุดหักมุมของเรื่องนี้ก็ ทำได้ดีนะ ผมชอบนะ ซึ่งผมไม่ได้คาดเดาตรงนี้มาก่อนเลย ผมไม่รู้ว่าใครเดาถูกหรือเดาผิดคาดเดาอยู่แล้วเอ๊ะเป็นอะไรเงี้ย แต่สำหรับผมอะมันว้าวพอสมควรครับ รวมถึงประเด็นแรงขับเคลื่อนของกลุ่มลัทธิประหลาดในเรื่องนะอันนี้ผมขอยกนะผมขออนุญาตเปรียบเทียบกับเรื่องก่อนหน้านี้อย่าง Immaculate ครับสำหรับเรื่องนั้นลัทธิในเรื่องพยายามที่จะ ทำกิฟต์ เพื่อโคลนนิ่งพระเยซูขึ้นมาใหม่ เพื่อให้ดึงให้คนเนี่ยครับศรัทธาในแบบศรัทธาในพระผู้สร้างองค์ใหม่ ส่วนสำหรับ The First Omen ครับก็คือการให้ปีศาจเนี่ยปีศาจซึ่งเป็นปีศาจจริง ๆ เลยนะ มาสมสู่เพื่อที่จะได้บุตรของปีศาจลูกหลานซาตานออกมา เพื่อสร้างความชั่วร้ายให้เกิดขึ้นในโลกใบนี้ คนจะได้หันหน้าเข้าหาศาสนาพึ่งพาศาสนามากขึ้น เฮ้ย ซึ่งผมซื้อนะประเด็นนี้ผมชอบเหมือนกันนะ ถึงแม้ทั้งสองเรื่องประเด็นมันจะอีหยังวะทั้งเรื่องก็ตามนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าผมชอบ ประเด็นของไอ้นี่มากกว่าของ The First Omen มากกว่า ผมรู้สึกถึงการ โดนคุกคามจริงๆนะครับ ในเรื่องของการสมสู่กับปีศาจอะไรแบบนี้ซึ่งการถ่ายทอดในเรื่องก็ทำออกมาได้ มันน่าขยะแขยงน่าแบบน่ากระอ่วนมากๆเลยนะสำหรับผมอะ่ะซึ่งลองคิดดูครับถ้าสมมติว่าการที่เราโดนกระทำชำเราโดยที่เราขัดขืนไม่ได้เนี่ย มันก็ความรู้สึกแย่พอสมควรแล้วอะ่ะ แต่นี่คือถูกกระทำชำเราโดยปีศาจด้วยอะครับ มันก็เลยทำให้ผมรู้สึกกระอักกระอ่วน รู้สึกขยะแขยง รู้สึกแบบ อึดอัดโดยที่เราโดนเหมือนโดนปู้ยี่ปู้ยำจิตใจอะไรทำนองนั้นเลยอะครับ ที่ผมรู้สึกตามตัวเอกในเรื่องนี้ไปด้วยฮะซึ่งจริง ๆ แล้วมันยังมีประเด็นซ้อนอยู่ในนั้นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าใครหลายคนไปดูมาตรงจุดเนี้ยผมว่าเหตุผลของเรื่องนี้ทำได้ดีมากเลยนะครับ บวกกับความหดหู่หนึ่ง อีกอย่างหนึ่งของเรื่องนี้ก็คือ นี่มันเป็นภาคต้นกำเนิดครับ ทุกคนรู้แล้วว่าไอเดเมียนเนี่ยมันจะต้องกำเนิดออกมาแน่ ๆ มัน มี theomen แล้วไงครับ มันก็เลยทำให้ ไม่ว่าเราจะเอาใจช่วยมาร์กาเร็ตมากขนาดไหนในหนังเรื่องนี้เราก็รู้อยู่แล้วครับว่าสุดท้ายมันจะ mission fail อ่ะ สุดท้ายมันก็จะไม่สำเร็จอ่ะแล้วเรายิ่งรู้ว่ามันไม่สำเร็จแต่เราก็เอาใจช่วย มันก็เลยแบบมันหดหู่พอสมควรนะ อันนี้มันก็ผมว่ามันมองกลับไปได้มันก็เป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเหมือนกันนะครับ ดนตรีประกอบเรื่องนี้คือดีมาก ผมให้ว่าดีมากเลย พี่จะบิวอะไรผมทุกซีนก็ไม่รู้ครับ รวมถึงการตัดต่อมุมกล้องต่างๆ เรื่องนี้ มันทำให้เรารู้สึก relate ไปกับตัวละครได้อย่างดีครับ ผมจำได้ว่ามันมีอยู่ซีนหนึ่งที่ผมชอบมากๆนั่นคือซีนที่มาร์กาเร็ตนะครับนางเอกของเรื่อง ถูกมัดไว้ที่เตียงทำคลอดอ่ะ แล้วโดนฉีดเหมือนยาสลบทำให้สลึมสลืออะไรประมาณนี้ครับ แล้วสิ่งที่เราจะเห็นอ่ะ เหมือนเราถูกล็อกโฟกัสไว้เป็น first person เหมือนแทนตัวมาร์กาเร็ตมองได้เห็นแค่เพดานอ่ะแล้วเราก็จะเห็นเพดานผ่านไปเพราะรถเข็นมันเลื่อนไป เราก็จะเห็นเพดานก็ค่อยเลื่อนผ่าน แล้วสถานที่ก็ค่อยเปลี่ยนค่อยเปลี่ยนค่อยเปลี่ยนเปลี่ยนไปยังอีกสถานที่หนึ่งอะอะไรตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าตรงเนี้ยผมชอบมากเลยนะหนังเรื่องเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกแทนตัวละครได้อะว่ากำลังแบบเรามันคืออะไรวะเรากำลังจะถูกพาไปที่ไหนวะและอะไรที่จะรอเราอยู่อะอีกจุดหนึ่งที่ประทับใจครับ นั่นก็คือตอนจบฮะซึ่งถ้าพูดกันตามตรงว่าตอนจบเป็นยังไงครับ คุณไปดู The Omen ต่อได้เลยครับนั่นแหละครับตอนจบ แต่สำหรับการนำมาทำใหม่ ในภาคต้น ครั้งนี้นะครับ นอกจากเราจะรู้เรื่องราวต้นกำเนิดของเดเมียนแล้วเนี่ย มันยังมี ช่องว่างบางอย่างครับ มีเส้นเรื่องบางอย่างตัวละครบางตัวครับ ที่จะถูกสามารถนำไปขยายเรื่องราวของ The Omen ให้มากขึ้นไปอีก และผมภาวนาว่าถ้าสมมติมีภาคต่อขึ้นมา ซึ่งน่าจะเป็นภาคหลัง อันนี้คือภาคก่อนใช่ไหมครับ แล้วมันก็มี The Omen ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องที่เราทุกคนเคยดูกันแล้วแหละ ผมว่าถ้ายังมีภาคต่อมันก็ควรสร้างต่อจาก The Omen โดยใช้เส้นเนื้อเรื่องหรือตัวละครที่ถูกทิ้งไว้จาก ที่นำมาทิ้งไว้ในภาค The First Omen เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่น่าดูมากๆเลยนะ โดยรวมครับนี่เป็นหนังสยองขวัญที่ทำได้ สมมงมากๆ แล้วก็เป็นหนังสยองขวัญที่มีคุณสมบัติของหนังสยองขวัญครบถ้วนเหลือเกินครับ แล้วก็เป็นการนำต้นฉบับมาตีความมาเพิ่มเติมเรื่องราวไปได้อย่างดีEaster egg ต่างๆ อะไรต่างๆ ถูกใส่มาอย่างเคารพต้นฉบับมากๆครับ ข้อเสียไม่กี่ข้อของเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือ เส้นเรื่องหรือวัตถุดิบอะไรต่างๆ มันนั้นไปละม้ายคล้ายคลึงกับเรื่องที่ฉายไล่เลี่ยกันก่อนหน้านี้ รวมถึงจังหวะการเล่าเรื่องที่ยังไม่กระชับมากเท่านั้นเองครับสำหรับ The First Omen ครับ ผมให้ 8.5 ครับ เท่ากันไปเลยกับ Immaculate ฮะก็สำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาหรือกดเข้ามาดูรีวิวในช่องหนังหยองโปรเจกต์นะครับ ถ้าคุณชอบหรือว่ามีประเด็นอะไรเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์หรือ Subscribe ไว้ได้นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่เรื่องต่อไปครับ